มันแม่นจังซั่น คุยกับห้ามอนมันมีหลายกลุ่มอันนี้กลุ่มต้นอยู่ในโทรศัพท์เครื่องหลับยาข้างบนหมดแล้ว
กลุ่มตัวไหนบ่
มีกลุ่มตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
โทษ กันโตกลุ่มตัวไหน
นี่
เนาะ
มีไปไหนเข้ามา จะคนอ่ะนะ ไว้เจ้าสามคนอ่ะ มันสิเด้งกันมาโทรศัพท์ให้แล้ว
แต่กลุ่มนี้ด้วยค่ะ
ตัวนั้นของเฮากันแต่เป็นรหัสไหนของเฮาเนี่ยอันนี้เทิงอันนี้ แต่โทรมาได้
คือหยัง
ไม่มีคนหับเลยเดี๋ยวมันจะมีเฮาละสิครับ
นะ มีคนไปตัวนี้
มีคนเบิ่งอะไรมื้อนี้ ไม่ไล่สดไล่มือนะ คนนี้เบิด สบายดีเด้อ สบายดีเด้อสบายดีเด้อ แล้วก็เห็นมามื้อนี้โอ้ยก็เห็นหนึ่งคนมา ก็ไล่ สบายดีเบิดสุขทุกคน มาพี่น้องมา ต้นแก้ว สบายดีสบายดีหนึ่งคน ถอดไปเปียดพี่น้องมื้อนี้ ได้พามือไกลเด้อ นะ
เฮ็ดน้ำจอกน้ำจิ้มมันนำเนาะทอดเป็ดเป็ด
นะ บ่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าเฮ็ดน้ำจอกน้ำจิ้มมันนี่
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อย
กินทอดปีเป็ดละ
โอ้ย สบายดีหนึ่งคนเนาะ สบายดีเด้อ7คนสบายดีเด้อพี่น้อง7คนเด้อ หายหน้าหายตามาพี่น้องเอ้ยบ่ได้ค่อยไลฟ์สดเนาะงานหลาย สบายดี19คนเด้อสบายดี19คน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง ตอนนี้ยังดิบอยู่ ยังไม่ทันทอด สบายดีเด้อสามคนสบายดีเด้อ เพิ่งมาไลฟ์สดพี่น้องเอ้ยโอ้ยหายหน้าหายตาไปประมาณเดือนหนึ่งซ้ำวะ ซ้ำว่าเดือนหนึ่ง มาพี่น้องมากินนำกันมา มา
เปิดนะ
เดี๋ยวละกัดเอานี่ ได้สิ อะไรโคตรแตกเลย
แล้วแล้วคอมันขาดเลย
เนาะ
อืม
มันอัดแดนปักแล้วหัวนี่ ยังหาหยาดูดิ ของยังหาหยากบ่
เดี๋ยวมันเอาเลย
สบายดีหกคนโอ้ไปใส่หมดเลยเหลือหกคนบัดนี้ ไปไหนกันหมดเด้บัดนี้ เหลือแค่หกคนบัดนี้ เหลือหกคนแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมพี่น้องทักทาย ทักทายเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
สบายดีสบายดีสหาคนเด้อสบายดีสหาคนเนาะ สบายดีสหาคนเด้อ สบายดีทุกคนเนาะ หอมเลยนะกินหอมเลย
เป็นฮาเวนเลยกิน
เป็นเรื่องอยู่ เรื่องบ่
เออมันจะจุกแล้วกรอบแล้ว
ตอบได้บ่ 2-3 ชั่วโมงเลยเนาะ สบายดี20คนโอ้ย20คนสบายดี สวัสดีครับพี่สบายดีสบายดีเด้อ
ผู้นี้แหละผู้นี้แล้ว เอาตัวนี้ออกมาแล้วตัวนั้นก็ถอดมันยาวเลย
สบายดีครับ สบายดีเด้อ มื้อนี้ หากอะไรไลฟ์สดพี่น้องเอ้ยหายหน้าหายตาไป ตั้งแต่เดือน จนอยากเป็นเดือนเนาะเดือนกว่าแล้วเฮ้ย เดือนกว่าแล้ว บ่ค่อยได้ไลฟ์สดเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลา มื้อนี้ก็เลยเวลาหลายแหน่ ก็เลยขึ้นไลฟ์สดเนาะ มาเด้อมาเด้อนี่
บ่ได้เนาะ
ฮะ อานนท์ มาเด้อครับแซ่บๆนี่ สบายดี14คนเนาะ
เฮ็ดอิหยังดี
ไปละ
มันก็แม่นเด้ งงบ่แม่นเพิ่น
สบายดี8คนเด้อ โอ้ขอบใจหลายๆเด้อสำหรับหัวใจรัวๆฮะ อะไร อยู่จังหวัดไหนครับ ตอนนี้อยู่กรุงเทพครับ สบายดีสบายดีเด้อทักทายสบายดีตอนนี้อยู่กรุงเทพครับ ตอนนี้อยู่กรุงเทพครับ พี่อยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย เขาบอกว่ากรุงเทพน้ำจะท่วม ไง ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามา เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ บ้านผม คนใต้คนใต้คนใต้ครับ คนเอ้ยคนใต้แปลว่าอะไร อยู่จังหวัดอะไรฮะ ตอนนี้อยู่กรุงเทพครับ เอ๊ถามผมนะครับ ว่าอยู่จังหวัดอะไร ฮะ ถามผมครับ ถามพี่ครับอยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
ยืนคุยอะไรกันกับเขา
อ๋อ พี่อยู่ประเทศอะไรครับอ๋อตอนนี้อยู่ประเทศไทยอยู่ครับ
ยืนคุยอะไรกันกับคนนั้น
<laughs> โอ้เมิดคน เมิดแหละ อะไรอยู่ทิศใต้หรือทิศเหนือ <laughs> อยู่กรุงเทพเลยครับอยู่ใจกรุงเทพเลย
ใจกรุงเทพ
อยู่ตัวกรุงเทพเลยครับ เขตกรุงเทพเลย ใกล้กับมอซิดนะครับ สบายดีเด้อหาคนเด้อสบายดีหาคน
โอ้ยยิ่งหนึ่งคนแทงไปยิ่งพระเอกโอ้
หืม หนูอยู่จังหวัดกำแพงเพชรโอ้ อยู่กำแพงเพชรครับ ที่นู่นฝนตกไหมครับ วันนี้ฝนตกเกือบทั้งวันเลยวันนี้เพิ่งเซาครับ เพิ่งเซาตกเขาบอกว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพครับอยู่กรุงเทพเหรอครับอยู่กรุงเทพครับ มาทำงานที่กรุงเทพครับ มาทำงานกรุงเทพครับแต่บ้านเกิดอยู่สปปลาว
พอจักชั่วโมงเลย
อย่าลืมนะครับ กดติดตามด้วยนะครับอ๋อขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พอจักชั่วโมงเลย
ฮะ
ชั่วโมง
มันเรื่องเหรอมันแหงอันนี้มันยังมาทันแหง ทันแหงเนี่ย
พอจักชั่วโมงเลยสิพอ
แต่มันสุกแต่มันทันกรอบพอเขาเลี้ยงไผ่อ่อนๆได้นี่ เขาเลี้ยงไผ่แห้งกว่านี้มันสิ เรื่องไว้ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ร้อยเอ็ดโอ้อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดบ่ บ้านย่าเราอยู่ร้อยเอ็ดโอ้ อยู่ร้อยเอ็ด บ้านย่าอยู่ร้อยเอ็ดบ่
โอ้เอาไปคืออะไร
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่กดติดตามนะครับที่มีสองอัน ขอบคุณนะครับที่กดติดตาม
ที่เอาไปยังไงไม่เข้าใจ พิมพ์จะไม่คืนจะไม่งงหรอก ที่เอาไปเรื่องอะไร
นะครับ ติดตามแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับถามหน่อยได้ไหมถาม
ไม่เข้าใจ
อะไรครับ ชื่ออะไรครับอ๋อชื่อบอยครับ
เขาจะเอาไปยังไง
ชื่อบอยครับ ชื่อบอยครับ ชื่อ พี่ขอถามหน่อยนะครับพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย โอ้ยเหลือ4คนแล้ว <laughs> โอ้ย คนดูน้อยวันนี้ ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดตอนนี้อยู่ที่ไหนครับตอนนี้อยู่ <laughs> ที่ร้าน <laughs> อยู่ในร้านอาหารครับ อยู่ในร้านอยู่ตรงครัว
มันคืออะไรที่เขาเอาเงินไปได้
อยู่ในครัววัน นี้อยู่ในครัว
ใครเปิดกระเป๋าพี่
อยู่ตรงครัว ทอดเดี๋ยวมาให้ดูเดี๋ยวให้ดู
เออ
ทอดนั่นอยู่ นี่ ทอดปีกเป็ดอยู่ ตอนมาแก้มนี่ไง
ใครเปิดกระเป๋าไอ้วายเหรอ
แก้มกินกับนี่ <laughs> มีคนติดตามเท่าไหร่แล้วอ๋อตอนนี้มีไม่เยอะครับ อยู่ประมาณ 4,000 คนครับ
ไอ้วายเหรอ
ยังไม่ถึงหมื่นเลยครับทำมาหลายปีแล้วประมาณ2 ปีกว่าๆนี่ครับ ไม่ได้บอกฮะ ไม่ได้บอกครับหนูเป็นผู้หญิงอ๋อ หนูเป็นผู้หญิงใช่ไหม ครับ ตอนนี้อายุกี่ปีแล้วครับ
ห้ามรับแล้ว
ตอนนี้อายุกี่ปีแล้วครับตอนนี้ อยู่ม2หรือม3ครับเนี่ย อ้าว เริ่มกรอบแล้วได้ กินไวโพสต์ว่าก็ เดี๋ยวกินเบียร์ กินไวโปรเฮ้ย
เราพูดนี้ เรื่องของมันไม่ต้องพูด
สบายดีเด้อหนึ่งคนโอ้ย คนหายเบิดล่ะฮะ กินข้าว กินคนเดียวเหรออ๋อ กินกับเพื่อนครับให้เพื่อน นี่ครับนั่งกับเพื่อน
ไม่มีแต่
กับเพื่อนเพื่อนมาหา ตอนนี้กินกับเพื่อนครับหนู อยู่กับใครเหรอครับ
เรื่องของมันไม่พูด
ตอนนี้หนูอยู่กับใครครับเนี่ย หนูทานข้าวยังครับ
อย่าเดี๋ยวขึ้นเลยก่อน ปรับตั้ง
สบายดีเด้อ17คนสบายดี17คนเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ พูด จะพูดเป็นภาษาอะไรนะภาษาอีสานผสมกันภาษาไทย ผสมกัน สบายดี เมื่อกี้หลุดอ๋อครับเน็ตมันไม่ค่อยแรง
ของเขา
เน็ตของพี่ใช่ไหมครับไม่ค่อยแรงเนี่ย ทักทายครับ เน็ตของพี่ใช่ไหมครับสบายดี20คนเนาะสบายดี20คน คนติดตามเยอะจังครับขอบคุณครับ สู้ๆนะครับเดี๋ยวก็มีคนติดตามเอง แต่ว่าต้องเดี๋ยวขึ้นไลฟ์สด มันจะมี ของพี่นี้ไลฟ์สดไม่ ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์สดเพราะว่า ไม่มีเวลาว่างเลยครับวันว่างหน่อยเลยขึ้นไลฟ์สด ขึ้นไลฟ์
ถ้านอนกับตัวก่อนไม่เอา
เลยขึ้นไลฟ์หน่อย เราทำไปเรื่อยๆครับทำแบบว่าทำเป็นแบบสนุกๆไม่ต้องเครียด ทำเล่นทำเล่นๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำทุกวันครับ แต่เราต้องอดทน เดี๋ยวมีคนมาติดตามเองครับ
เข้าขนาดเข้าเวลา
โทรศัพท์พี่เป็นอะไรเหรอ ไม่ได้
เข้าใจไหมหมายถึงว่า
มัน มัน มันมัน
แล้ว
มันเป็นอะไรครับสัญญาณนึงเอ้ย
มา
สัญญาณไม่ดีใช่ไหมครับ
พอแล้วพอรีบมา
หรือว่ามัน อันนี้ ไหว
ถ้าไม่ได้นอนก็เข้ามาได้
ไม่เก็ตมันมีน้ำมัน สบายดี สบายดีอ้ายสบายดีอ้ายสบายดีโอ้จำได้แล้วจำได้แล้วสวัสดีเด้อ สวัสดีเด้ออ้าย
อยู่แค่นี้ก็ดี
สวัสดีสวัสดีมามามานี่ มาเด้อมาเด้อ
ขนาดไม่เท่ากัน
ตอนนั้นเหมือนภาพที่พี่ก้อง เบอร์เหรอครับ เคยไปโลตัสเปล่าครับเคยไปอยู่ครับเคยไปอยู่ครับเป็นตาแซ่บแท้มามามาแซ่บนำกัน มื้อนี้ มื้อนี้อาจสิลงคลิปช้า
อารมณ์อารมณ์ที่ไม่ขึ้นเลย
<laughs> คลิปทางอันนั้นทางหยัง ทาง Facebook อ้าย อาจสิลงช้าเนาะ แล้วก็เลยมาขึ้นไลฟ์สดทางอันนั้น YouTube เพราะว่า YouTube มันบ่ค่อยวิ่งมันเป็นหยัง มันลดลงตลอดชั่วโมงมันลดลงอีกแล้ว ก็เลยขึ้นไลฟ์สดอีกบ่ได้ไลฟ์สดมาประมา
กินเบียร์ก่อนกินเบียร์แล้วค่อยคุย
ณ สิเข้าเดือนแล้วก็เลยขึ้นมาไลฟ์สด เคยไปอยู่ครับโลตัส ไปโลตัสไปอยู่ครับ มาเด้ออ้ายเด้อแซ่บๆนี่มันบ่ได้บ่ไฟมันบ่แห้งบ่อยากนั้นนี่ เนาะ บ่ยังอยู่ดิเห็นบ่นี่
ไม่รู้ก่อน
บ่อยากกรอบอ่ะ
กินเลย กินเลย เอาตัวนี้ถอดไว้ถอดไว้เพิ่งเลยดูดิ ลงเลย เอาไปถอดไว้เพิ่งเลย ถอดไว้จน
เมื่อเด้
เพิ่งเลย
ไปจะเมื่อก่อนติ
ถอดไว้จนเหลือง
ว่าแล้วบ่เนี่ย โอ้เป็นพ่อกันเยอะจ้ะ
โอ้โหเลย
บ่อายบ่เคยคนก็เลยพอมัน
เดียว เรื่องคนละเรื่องเองมาอยู่นี่
ไปกันแล้วเนาะ
ใส่กันหมดหมด
มันพอ ใส่ได้นะเนาะเราได้พอจริงมันเหลือง
เออ
เดี๋ยวว่ามันได้ โลตัสอ่ะ <laughs> โลตัสเฮ็ดงานก่อนเด้อครับครับ ค่อยคุยกันครับ เดี๋ยวก็คุยกันเด้อครับ อ่า มาเด้อเดี๋ยว คุยเป็นภาษาอีสานภาษาอีสานฟังออกไหมครับ ครับ ทอดมาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้
ยังไม่พอ ยังเห็นบอกยัง
ก็เล่นแก๊สแห้งเด้
กำลังเหนียวเลยตัวนี้
เอาไปเล่นแก๊สแห้งบ่ได้ แก๊สก็ไปเล่นแห้งบ่ได้ สบายดีเด้อสบายดีสุขุสุคนเนาะ นิ่งแล้วบ่
เพราะว่าน้ำหนักขึ้นแม่เนาะเอาใส่เงี้ยคือเงี้ยของครับ อันนี้บริใช้พัดตัวนี้
นะครับก็คือ
นอนกินพัดกินถอดอะไรน้ำหนักขึ้นกว่าเก่าอีก
จะกลับบ้านยังยังครับยังอ๋อพักอยู่ที่นี่ครับ ขอดูคลิปใหม่ อะไรนะครับ ขอดูคลิปใหม่นาที นานที่แล้ว พิมพ์ผิด <laughs> ก็ พิมพ์ผิด อย่าลืมฝากไปดูคลิปด้วยนะครับลงคลิปทุกวันครับ วันนี้น่าจะลงช้าหน่อยครับ ดูคลิปพี่หลายนาทีแล้วอ๋อครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับอย่าลืมไปดูคลิปทาง YouTube ด้วยนะครับ กินเป็นแบบกินโชว์ นี่ครับ วันนี้ช้าหน่อยครับปกติแล้วจะลงประมาณ2 ทุ่มคลิป อันนี้ลงช้าหน่อย คลิปช้าหน่อย นี่คนเบิ่งหายไปละ
อืม
คนเบิ่งหายไปแล้วดิ แต่ว่าเราบ่ได้เร่งแค่ตอนเราขึ้นนี่บ่น้ำมันมันจะอบ
เฮ็ดน้ำพริกกินกับข้าว คักเนาะ มันอยู่บ้าน
มีคนดูคลิปพี่หนึ่งคนก็คือ หนู <laughs> ใช่ครับ ปกติแล้วจะเยอะ เน็ตมันอยากสะดุดครับมันไม่เป็นไรเครื่องเต็ม ความจำมันเต็มครับ
หนู หนูดูพี่หนูคือใคร
ความจำเต็มครับมันเลยอยากสะดุดเน็ตถ้าไม่ได้ใช้เน็ต ที่ร้านใช้ไปที่ร้าน เน็ตหมดแล้ว